สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันนะครับตอนดึกนะครับ วันที่ 30 เมษายน 2563 นะครับ เวลา 3:52 น.นะครับตอนนี้ที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้นะครับ ก็เป็นผลการเทรด Backtest EA AI Robot นะครับชื่อนี้นะฮะ WOW dash M16 COVID FX นะครับเทรดแท่งเทียน 15 นาทีนะครับ มาดูนะครับทุน 1,000 เหรียญนะครับตรงนี้นะฮะ กำไรนะครับเทรดเมื่อวันที่ นะครับ 30 มีนาคม 2563 นะครับจนถึงกราฟปัจจุบันนะครับ ที่โหลดมาได้นะครับจะเป็นวันที่ 27 นะฮะ 27 เมษายนนะครับเมษายนเดือนนี้นะฮะ มาดูกราฟ กำไรกันนะครับทุน 1,000 เหรียญนะครับ กำไรออกหลอด 0.1 นะครับกำไรทั้งหมดอยู่ที่ 6,000 กว่าเหรียญนะครับเรามาดู ตรงนี้นะฮะ 0.1 นะครับ 0.1 นะครับ ทุน 1,000 เหรียญนะครับตอนสุดท้าย กำไรปิดรวบเรียบร้อยแล้วนะครับปิดเรียบร้อยแล้วเนี่ย สุทธิ 6,687.50 เหรียญนะฮะอันนี้คือ net profit นะฮะกำไรเราดูสรุปอีกทีหนึ่ง กำไรตรงนั้นนะครับเอาเป็น balance นะครับ ก็หักลบแล้วก็เหลือ 5,687.50 นะครับเป็น net profit นะครับ profit factor 1.19 นะครับแล้วก็ absolute drawdown จะใช้เงินเข้าไปเทรดเนี่ย สูงสุดก็คือ209เหรียญ.80 นะครับ เทรดจำนวนไม้นะครับจำนวนออเดอร์ทั้งหมดเนี่ย ทั้ง buy ทั้ง sell 27,629 ออเดอร์นะครับ 27,000 นะครับโดยประมาณนะฮะ 27,000 28,000 ออกไม้ทุกๆ1นาทีนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งนะครับนี่เทรดประมาณเดือนหนึ่งเนาะ 20,000 กว่าออเดอร์ มาดู เรื่องของ win rate นะครับเปอร์เซ็นต์ชนะ ของขา short นะครับขา sell นะครับจะอยู่ที่ 61.69% นะครับ ส่วนขา buy เนี่ยนะครับ 58.44% ขา buy ขา long นะครับ 58.44% นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับอันนี้เหมาะสำหรับการเทรดสั้นๆเลยนะครับ scalper เลยนะครับเราใช้ หุ่นยนต์ในการเทรดนะครับ โดยภาพรวมนะครับภาพรวมถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับ AI Robot ตัวนี้นะครับท่านที่สนใจนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ ทักเข้ามาหรือเขียน คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะครับผมว่า สนใจใช้ระบบนะครับ AI Robot ตัวนี้นะครับทำยังไงบ้าง 1 2 3 นะครับ ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ระบบเทรดตรงนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักเทรดนะครับ นักลงทุนทุกท่านนะครับ นะครับมาดูกันนะครับ ในส่วนของเทคนิคนะครับก็เราจะเทรดแท่งเทียน M15 นะครับถ้าท่านเทรดอยู่แล้วนะจะเห็นว่ากราฟส่วนใหญ่จะเป็น sideway และคนส่วนใหญ่ก็จะเข้าไม้ที่ sideway sideway นานครับ ดังนั้นเราก็ใช้กลยุทธ์นี่แหละ sideway เนี่ยเก็บกำไร นะครับเก็บกำไร sideway ถ้ามัน พุ่งกระชากแรงๆปุ๊บเราก็เก็บ ในหนึ่งแท่งจะมีทั้ง buy ทั้ง sell สังเกตดูนะครับทั้ง buy ทั้ง sell เลย นะฮะเราจะแทงสลับด้านเลยเห็นไหมฮะ เก็บกำไรอย่างเดียวครับทุกกินทุกแท่งนะครับออกไม้ทุกนาทีเลยเหมือนเทรด binary option เลยนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับเนี่ยนะฮะ เก็บกำไรรวบทุกแท่งเลยนะครับปิดสั้นๆเลยนะครับ ดังนั้น ถ้าสนใจอยากรู้ว่า มันทำงานได้ดียังไงก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับเพราะว่าการเทรด forex เนี่ยมันมีเรื่องของ spread มีเรื่องของโบรกเกอร์มีเรื่องของอะไรต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะแยะมากมายนะครับ การทำกำไรในตลาดนี้นะครับไม่ยากถ้ามีเครื่องมือที่ดีนะครับก็ขอขอบคุณนะครับในการรับชม รับฟังตอนนี้นะครับกดอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ในคลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ